ตักตักตักพอแล้ว ได้ tester มาจาก อาร์ ดี แล้วสามสูตรนะคะ ส้ม rose นะ ซึ่งจะเป็น aroma oil อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ไม่มีน้ำหอมนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อาจจะลองส้มก่อนแล้วกันนะ วันนี้คือท้าทายมากเพราะว่าเราแต่งหน้าโคตรจะแน่นนะ เราแต่งหน้าแน่นมาก อืมใส่น้อยเกินจนแบบน้อยเกินอะคุณต้องทักเลยเอาออกก่อนมือแบบนี้ เรามาลองดูกันว่าเขาจะแบบว่าล้างเครื่องสำอางแน่นๆเบอร์นี้ได้ไหม เริ่มจากตาก่อนเลยอะหนึ่งอะวิ คิ้วนี่คือแน่นมากเพราะว่าอายไลเนอร์ก็ต้องมาทุกคนไม่งั้นมันจะไม่เข้มนะ ก็เลิศอยู่นะ หน้าแบบลุคอินเดียอะไรอย่างเงี้ยแต่งสลับไปสลับมารวมแล้วก็หกชั่วโมงก็อุปสรรคเยอะมากไม่ว่าจะแบบทำคนเดียวถ่ายคนเดียว ใส่ชุดชุดมาใส่เสื้อไม่ได้ก็ต้องเอากระโปรงมาทำเป็นเสื้ออีกเลยไฟก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรก็คือไม่มีแล้วชุดมันก็หนักมากก็ผลลัพธ์คุ้มค่าคลิปนี้ออกทุกคนก็คงได้เห็นแล้วแหละก็ฝากด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างพี่อาตั้งใจสุด มาสคาร่าหรือว่าเมคอัพกันน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบใช้ remover นะคะล้างด้วยใช้ดีอ่ะกลิ่นก็ดี ที่ใช้ประจำเลย L'Oreal เพราะว่า ไม่แสบตา พี่อาจจะใช้บิวโฟมนะ ตัวนี้จะล้างสะอาด เสริมเกราะป้องกันผิวเวลาแต่งหน้าเสร็จ เยอะอยู่นะทุกคน ล้างแล้วแบบเครื่องสำอางยังหลุดได้อีก นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ต้องเช็ดให้หมด หน้าเนียนนุ่มไม่แห้งด้วยทุกคน ไม่แสบเลยนะคะ ปกติแต่งหน้าจะแสบมาก วันนี้ไม่แสบหน้าเลย สบายสุดค่ะคือความสะอาดความอะไรคือชอบหมดแหละ เรื่องของกลิ่นอโรมาที่ใส่ลงไป เดี๋ยวขอลอง test ดูทีค่ะ aroma oil soft กับผิวนะคะอาดีจ๋าทำต่อไปจ้ะ วันนี้มาดีแล้วจ้ะ